สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English for ASEAN นะครับ
ค่ะพบกับพันและคุณทศนะคะได้เป็นประจำในเวลาเดียวกันแห่งนี้ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่นำเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะจุดประสงค์เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของคุณผู้ชมในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อที่จะต้อนรับนะคะแล้วก็ ในการที่ประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวเข้าสู่ส่วนหนึ่งนะคะของประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ค่ะ
ครับซึ่งประเทศไทยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในประชาคม ASEAN นะครับในปีพุทธศักราช 2558 เราจึงต้องเตรียมความพร้อมสำหรับประชาคม ASEAN ใน 2 เรื่องหลักๆนะครับนั่นก็คือเรื่องภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นภาษากลางที่ต้องใช้ในประชาคม ASEAN และก็ข้อมูลเกี่ยวกับ ASEAN ที่เราควรเรียนรู้ด้วยนะครับเกี่ยวกับประเทศทั้ง 10 ประเทศนะครับที่เป็นสมาชิกของ ASEAN รวมถึงเสาหลักอย่างเช่น AEC เป็นต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆนะคะเกี่ยว กับข้อมูลของ ASEAN ที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาที่ใช้นะคะเรื่องของอาชีพ
อืม ถูกต้องครับ ครับ
นะคะประชากรนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน
เรื่องอะไรล่ะครับคุณพานผมอยากรู้จริงๆเลยเพราะว่าแต่ละสัปดาห์นะครับเรามีเรื่องที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายและคุณผู้ชมก็ที่ดูอยู่ทางบ้านก็คงอยากรู้วันนี้เป็นเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับธงชาติของแต่ละประเทศที่เป็นสมาชิก ASEAN ค่ะ
อื ม ครับผมธงชาตินะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าสื่อถึงสัญลักษณ์ของประเทศนั้นๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มที่ประเทศแรกก่อนเลยครับประเทศแรกครับคุณพันช์ Lady First ประเทศไหนเชิญเลยครับ
ค่ะเรามาเริ่มกันที่ธงของประเทศไทยกันก่อนเลยนะคะธงของประเทศไทยหรือเราสามารถที่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าธงไตรรงค์นะคะประกอบไปด้วย3สีดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในภาพขณะนี้นะคะได้แก่สีแดง สีขาวและสีน้ำเงินค่ะ สาเหตุที่เรานั้นเรียกธงชาติไทยว่าธงไตรรงค์นะคะ เป็นว่าความหมายนะคะของคำว่าไตรรงค์นั่นเอง ไตรที่แปลว่า3นะคะ ซึ่งหมายถึง3สีและรงค์นะคะ ก็แปลว่าสีนั่นคือธงที่ประกอบไปด้วย3สีด้วยกันค่ะ ตามที่มีการเรียกว่าธงไตรรงค์นี้นะคะ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์เครื่องหมายแห่งไตรรงค์นะคะ ไว้เมื่อพุทธศักราช 2464 โดยที่ให้คำนิยามของธงไตรรงค์ไว้ดังนี้ค่ะ สีแดงนะคะหมายถึงเลือดนะคะที่ยอมให้พลีให้กับชาติค่ะ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธศาสนาและธรรมะนะคะ สีน้ำเงินค่ะหมายถึงสีส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์นะคะ แม้ว่าคำนิยามดังกล่าวค่ะจะไม่ใช่คำอธิบายที่ทรงประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะคะ แต่ทั้ง3สิ่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอุดมการณ์ที่พระองค์นั้นทรงปลูกฝังให้คนไทยสำนึกความเป็นชาติมาตลอดค่ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูธงชาติของประเทศบรูไนบ้างนะครับ ซึ่งธงชาติของประเทศบรูไนนะครับก็มีพื้นเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีแถบสีขาวและก็สีดำนะครับ ซึ่งแถบสีขาวกับสีดำนะครับจะพาดทะแยงจากมุมบนซ้ายของธงนะครับไปยังมุมล่างขวาของธงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีตราแผ่นดินของบรูไนประทับอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งสีต่างๆนะครับก็มีความหมายสีเหลืองนั่นเองนะครับหมายถึงกษัตริย์ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนสีขาวและก็สีดำนะครับหมายถึงมุขมนตรีครับ สาเหตุที่พื้นธงชาติของบรูไนเป็นสีเหลืองนะครับ ก็สื่อถึงกษัตริย์นะครับนั้นนะครับ เนื่องจากธงประจำพระองค์ของซูลตานนั่นนะครับ แห่งบรูไนใช้พื้นสีเหลือง ประเทศชาติบรูไนก็เลยใช้พื้นสีเหลืองบนธงชาติเหมือนกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถัดมานะคะเรามาดูรูปธงชาติของประเทศกัมพูชากันบ้างค่ะธงชาติกัมพูชานะคะก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันนะคะโดยแบ่งตามแนวยาวออกเป็น3ริ้วค่ะเรามาดูกันตั้งแต่บริเวณริ้วที่อยู่ด้านในสุดนะคะจะเป็นแถบริ้วสีแดงนะคะซึ่งมีความกว้างเป็น2ส่วน ส่วนถัดมานะคะที่ ริ้วด้านบนและด้านล่างนะคะจะเป็นสีน้ำเงินค่ะตรงกลางนะคะซึ่งอยู่บริเวณริ้วสีแดงนี้นะคะก็จะมีรูปปราสาทหินนครวัดสีขาวตั้งอยู่ตรงกลางธงนะคะซึ่งความหมายของธงชาติกัมพูชานะคะรวมทั้งสีด้วยเนี่ยก็จะแปลความหมายได้ดังนี้ค่ะสีน้ำเงินค่ะหมายถึงกษัตริย์นะคะก็จะคล้ายๆกับบ้านเรานะคะที่น้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะสีแดงหมายถึงชาติค่ะส่วนปราสาทนครวัดสีขาวนะคะหมายถึงสันติภาพนั่นเองค่ะ
มาถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับ ซึ่งธงชาติของประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะครับก็มีแค่2สีนะ นั่นก็คือสีแดงและก็สีขาวครับที่พาดตามแนวนอนครับ สีแดงนะครับหมายถึงความกล้าหาญนะครับ และก็อิสรภาพส่วนสีขาวนะครับก็หมายถึงความบริสุทธิ์และก็ความยุติธรรมนั่นเองครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วนะคะ4ธงชาติด้วยกันค่ะเรามาถึงชาติที่5แล้วนะคะครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นธงชาติของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ซึ่งธงชาติลาวนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยเช่นเดียวกัน แบ่งตามแนวยาวออกเป็น 3 ส่วนนะคะ เรามาเริ่มดูจากทางส่วนที่อยู่ในสุดกันก่อนจะเป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ ความกว้าง 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนด้านบนและด้านล่างนะคะ จะเป็นแถบสีแดง กว้างแถบละ 1 ส่วนค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นรูปพระจันทร์เต็มดวงสีขาวนะคะ อยู่ที่ แถบสีน้ำเงินตรงกลางนะคะ ซึ่งความหมายของธงชาติลาวนั้น ก็สามารถที่จะตีความหมายได้ดังนี้ค่ะ สีแดงนะคะหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่อที่จะได้มาซึ่งอิสรภาพของชาวลาวนะคะ ส่วนสีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่งสมบูรณ์ของประเทศชาติค่ะ ส่วนพระจันทร์สีขาวนะคะนั่นหมายถึงความเป็นเอกภาพของชาวลาว และยังเป็นสัญลักษณ์ของพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยเด่นอยู่เหนือน่านน้ำแม่น้ำโขงอีกด้วยค่ะ
มาดูธงชาติของประเทศมาเลเซียบ้างนะครับ ซึ่งธงชาติของประเทศมาเลเซียก็มีความหมายเยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมจะเริ่มก่อนที่ 14 แถบนะครับที่มีทั้งสีขาวและก็สีแดงนะครับ และก็มีความกว้างเท่ากันนะ นี่ก็เป็นอย่างแรกของธงชาติ และก็ถ้าดูในมุมบนซ้ายมือนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสีน้ำเงิน และในนั้นก็จะมีพระจันทร์เสี้ยว และก็ดาว 14 แฉกนะครับ ซึ่งความหมายนะครับก็มีดังนี้นะครับผมแถบสีแดงนะครับ และก็สีขาวทั้ง 14 ริ้วนะครับคุณผู้ชม หมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐสมาชิกทั้ง 13 รัฐ และก็รัฐบาลกลางของประเทศมาเลเซียนะครับ และก็ดาว 14 แฉกนะครับ หมายความว่าความเป็นเอกภาพนะครับ ในรัฐดังกล่าวทั้งหมดนะฮะส่วน พระจันทร์เสี้ยวนะครับคุณผู้ชมก็คือหมายถึงศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะครับ มาดูที่สีเหลืองบ้างนะครับ ซึ่งสีเหลืองในพระจันทร์เสี้ยว และก็ในดาว 14 แฉกนะครับ สื่อถึงผู้เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐนั่นเองนะครับ และสีน้ำเงินก็คือความสามัคคีของชาวมาเลเซียครับ
ค่ะถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะเป็นธงชาติของประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าค่ะ ซึ่งธงของประเทศพม่านี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นแถบสี 3 แถบ ซึ่งจะมีความกว้างเท่าๆกันค่ะ ไล่จากบนลงล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นสีเหลือง สีเขียวและสีแดงค่ะ ตรงกลางของธงนะคะ ก็จะเป็นรูปดาว 5 แฉกสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์และความหมายของธงชาติพม่านะคะ เราจะสามารถตีความได้ดังนี้ค่ะ สีเขียวนะคะหมายถึงสันติภาพความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศพม่านะคะ สีเหลืองค่ะหมายถึงความสามัคคี สีแดงหมายถึงความกล้าหาญความเข้มแข็ง และความเด็ดขาดของคนพม่าค่ะ ส่วนดาวสีขาวที่อยู่ตรงกลางธงนะคะ หมายถึงสหภาพอันมั่นคงที่เป็นเอกภาพค่ะ
ครับเรามาที่ประเทศฟิลิปปินส์บ้างนะครับ ซึ่งธงชาติของประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะครับก็มีอยู่ 4 สีนะครับ นั่นก็คือสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง และก็สีขาวนะครับ เรามาดูสามเหลี่ยมนะครับที่อยู่ตรงมุมซ้ายมือของธงชาติก่อนเลยนะครับ ซึ่งสามเหลี่ยมที่อยู่มุมซ้ายมือที่เป็นสีขาวนะครับ ก็หมายถึง ความเสมอภาพ และก็ภราดรภาพนะครับ และก็ในสามเหลี่ยมนี้นะครับก็จะมีดวงอาทิตย์ที่มีอยู่ 8 แฉก แล้วก็มีดวงดาว 5 แฉก และมี 3 ดวงในแต่ละมุมของสามเหลี่ยมนี้นะครับ และคุณผู้ชมครับก็จะมี ธงชาติของฟิลิปปินส์นะครับก็จะมีแถบสีน้ำเงิน และก็แถบสีแดงเหมือนกันนะครับ ซึ่งสีและสัญลักษณ์ของธงชาติฟิลิปปินส์นะครับก็มีความหมายดังนี้นะ สีน้ำเงินนี่หมายถึงสันติภาพสัจจะและก็ความยุติธรรมนะครับ ส่วนสีแดงหมายถึงความรักชาติ และก็ความมีคุณค่า ส่วนดวงอาทิตย์ทั้ง 8 แฉกนะครับก็หมายถึง 8 จังหวัดที่เรียกร้องเอกราชจากประเทศสเปนนะครับในประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองครับ ส่วนดวงดาว 3 ดวงนะครับที่อยู่ในสามเหลี่ยมสีขาวนะครับ ก็หมายถึงพื้นที่ต่างๆนะครับตามภูมิภาคของประเทศนะครับที่แบ่งออกเป็น 3 ส่วนนั่นก็คือเกาะลูซอน เกาะมินดาเนา แล้วก็เกาะวิซายันนั่นเองนะครับผม
ค่ะถัดมานะคะจะเป็นธงชาติของประเทศสิงคโปร์ค่ะธงชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะจะแบ่งแถบสีออกเป็น2แถบเท่าๆกันนะคะโดยที่มีแถบสีแดงอยู่ด้านบนและแถบสีขาวอยู่ด้านล่างค่ะ ที่มุมบนซ้ายนะคะที่อยู่บนแถบสีแดงนั้นจะมีรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาว5แฉกนะคะวางอยู่ในรูป ของลักษณะของ ห้าเหลี่ยมด้านเท่าเท่าๆกันนะคะซึ่งพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาว5แฉกนี้ทั้ง5ดวงนะคะจะมีสีขาวทั้งหมดค่ะซึ่งความหมายและสัญลักษณ์ของธงชาติสิงคโปร์นะคะสามารถที่จะตีความได้ดังนี้ค่ะสีแดงนะคะหมายถึงภราดรภาพและความเสมอภาคของมนุษย์โดยทั่วหน้าค่ะสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความดีงามที่แพร่หลายและคงอยู่ตลอดกาลนะคะส่วนรูปพระจันทร์เสี้ยวนั้นเป็นพระจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นหมายถึงความเป็นชาติที่ถือกำเนิดใหม่ค่ะซึ่งสิงคโปร์ก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะคะที่เกิดขึ้นมาเพียงไม่กี่ปีค่ะส่วนดาว5ดวงค่ะหมายถึงอุดมคติ5ประการนะคะของชาติซึ่งได้แก่ประชาธิปไตยสันติภาพความก้าวหน้าความยุติธรรมและความเสมอภาคค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงประเทศสุดท้ายของเราแล้วนะครับ นี่ก็คือประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับ ซึ่งธงชาติเวียดนามนะครับก็มี2สีนั่นคือสีแดง แล้วก็สีเหลืองทองนะครับ ตรงพื้นของธงนะครับจะเป็นสีแดง ส่วนตรงกลางนะครับจะมีดาวที่เป็นสีเหลืองทองแบ่งออกเป็น 5 แฉก ซึ่ง 5 แฉกนี้ก็หมายถึงชนชั้นต่างๆนะครับในสังคมเวียดนามนั่นก็คือนักปราชญ์ชาวนา ช่างฝีมือ พ่อค้าและก็ทหารนั่นเองครับ ส่วนสีแดงของธงชาติเวียดนามนะครับก็หมายถึงการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวเวียดนามนะครับ และสีเหลืองนะครับก็หมายถึงชาวเวียดนามนะครับ และภายหลังนะครับในปีพุทธศักราช 2519 นะครับ ความหมายในธงนะครับ ก็มีการอธิบายใหม่ทางด้านทางการเมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกว่าสีแดงเนี่ยหมายถึงการปฏิวัติโดยชนชั้นกรรมชีพ ส่วนสีทอง สีเหลืองทองนะครับ ก็คือการชี้นำของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้มารู้จักนะคะ เกี่ยวกับธงชาติของประเทศต่างๆ ที่เป็นสมาชิก ASEAN กันไปทั้ง 10 ประเทศแล้วนะคะ
ครับ
จะสังเกตเห็นได้เลยว่าเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความหมายของธงชาตินั้นคือเรื่องสีสันนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีคำศัพท์ที่ผมอยากนำเสนอทุกๆคนนะครับ นั่นก็คือคำว่า national flag national flag ซึ่งหมายถึงธงชาตินั่นเองนะครับ โดยคำว่า national แปลว่าชาติ ส่วน flag นะครับ ก็แปลว่าธง เอามารวมกันแล้วนะครับ ธงชาติก็คือ national flag สะกด N A T I O N A L F L A G national flag หมายความว่าธงชาตินะครับ ซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับเทปของเราในวันนี้ครับ นั่นคือ national flag ธงชาติแต่ละประเทศนะครับ ต้องบอกเลยนะครับคุณพันช์ว่าธงชาตินะครับ เราดูและอาจจะเป็นแค่สีสัน แต่ความหมายของเขานะครับก็ลึกซึ้งจริง ๆ เลย
ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเรานั้นเจอเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ และเราอยากจะทราบว่าธงของประเทศเขานั้นประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง เราจะถามเขาว่ายังไงดีคะคุณทศ
อันนี้นะครับผมว่าคำตอบก็รออยู่กับน้องออยนะครับในช่วง Zoom English ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยและ Zoom English ค่ะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะพูดกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายและก็สนุกสนานมากๆ รวมทั้งมีประโยชน์ด้วยนะคะ นั่นก็คืออาจจะพูดเรื่องสีสันค่ะ การที่เราจะพูดเรื่องประโยคสีสันประโยคที่เกี่ยวกับสีสันเนี่ยนะคะ อย่างแรกก็มาพูดกันเกี่ยวกับว่าคำศัพท์สีกันก่อนดีกว่า สีแรกที่จะพูดก็คือสีขาวนะคะ สีขาวในภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำว่า white white ทันไหมคะwhite นะคะ ต่อไปสีต่อไปเป็นสีตรงข้ามกันค่ะ นั่นก็คือสีดำ สีดำนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษคือคำว่า black black นะคะ แล้วก็สีต่อไปก็เป็นสีที่ใช้กันบ่อยๆ เลย เพราะว่าใช้อธิบายสิ่งของหลายอย่างนะคะ ก็คือสีน้ำเงินหรือฟ้า ภาษาอังกฤษก็คือ blue blue นะคะ สีต่อไป สีเขียวนะคะ สีเขียวในภาษาอังกฤษคือคำว่า green green จดกันก็ได้นะคะ วันนี้จะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจเยอะมากนะคะ สีต่อไปค่ะคือสีน้ำตาล เป็นสีโปรดของออยด้วยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ภาษาอังกฤษคือ brown brown นะคะ ออกเสียงให้ชัดนะคะ และสีต่อไปค่ะ คือสีเสื้อออยเลยวันนี้สีเหลืองนั่นเอง สีเหลืองนะคะคือ yellow yellow ทันไหมคะ ต่อไปค่ะสีที่สาวๆชอบกันนะคะ สีชมพูค่ะ pink pink นะคะ ต่อไปก็เป็นต่อจากชมพูเป็นอะไรดี สีม่วง สีม่วงนะคะก็คือ purple purple นะคะ แล้วก็สีต่อไป สีที่สดใสนะคะ ก็คือสีส้ม สีส้มนะคะ คือคำว่า orange orange พยายามพูดให้เหมือนที่ออยพูดนะคะ จะได้ออกเสียงชัดๆต่อไปนะคะ สีเทาค่ะ สีเทานะคะ ภาษาอังกฤษคือ gray gray ค่ะ สีต่างๆที่พูดไปก็ถือว่าครอบคลุมแล้วนะคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการจะสื่อสารแล้วก็เจาะจงลงไปอีกนิดนึง ว่าสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่แหละ แต่ว่าลักษณะของมันก็คือสีอ่อนเป็นฟ้าอ่อนอย่างเงี้ยนะคะคำที่ใช้คำว่าฟ้าอ่อนเนี่ยก็คือ light blue นะคะใช้คำว่า light blue จะเห็นนะคะว่าออยเติมคำว่า light เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า light เนี่ยนะคะแปลว่าอ่อนหรือว่าเบาบางตัวอย่างต่อไปสมมติออยจะพูดว่าน้ำตาลอ่อนน้ำตาลอ่อน เพราะฉะนั้นน้ำตาลอ่อนก็คือ light brown light brown ใช่ไหมคะ เพราะว่าเติมคำว่า light เข้าไปหน้าคำว่าสีน้ำตาล อีกสักหน่อยนะคะ ช่วยคิดตามออยไปด้วยนะคะถ้าจะพูดว่าเทาอ่อน เทาอ่อน เพราะฉะนั้นเราเติมคำว่า light ไปอยู่ในหน้าคำว่า gray เป็นอะไรคะ light gray นะคะ light gray ถ้าเขียวอ่อน เขียวอ่อนนะคะ ก็จะเป็น light green light green ถึงตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็น่าจะทราบว่าวิธีการบอกว่าสีอ่อนเนี่ยก็คือเติม light เข้าไปข้างหน้าค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะบอกเพื่อนชาว ASEAN เนี่ยนะคะว่าเป็นสีเข้มล่ะคะถ้าไม่ใช่อ่อนแต่เป็นเข้มนะคะคำว่าเข้มที่เอาไปเติมนำหน้าคำสีต่างๆเนี่ยเราใช้คำว่า dark พูดชัดๆนะคะ dark น้ำเงินเข้มหรือฟ้าเข้มก็คือคำว่า dark blue dark blue ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าจะพูดว่าเขียวเข้ม เขียวเข้มนะคะ ก็จะเป็น dark green dark green หรือว่าน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มก็จะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย dark brown นะคะ dark brown คิดว่าเราน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าการที่จะแสดงถึงความเข้มอ่อนของสีที่เราต้องการจะสื่อเนี่ย ก็คือเติม light กับ dark เข้าไปค่ะ คราวนี้นะคะถ้าเราต้องการจะตั้งประโยคขึ้นมา เพื่อสอบถามถึงสีของสิ่งต่างๆเนี่ย เราจะใช้ประโยคว่าอะไรในภาษาอังกฤษยกตัวอย่างนะคะ ถ้าออยต้องการทราบว่าเพื่อนที่ออยกำลังคุยเนี่ยรถเขาสีอะไร ประโยคที่ใช้นะคะก็คือ What color is your car? What color is your car? ทีละคำเลยนะคะ What what ก็คืออะไรนะคะ และ color color นะคะ แปลว่าสีและคำว่า your your ก็คือของคุณหรือคนที่เราถามเนี่ยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะคำว่า car car แปลว่ารถรวมกันเป็นประโยคนะคะ What color is your car? คือรถของคุณสีอะไรนั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการจะทราบถึงสิ่งอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากรถที่ออยยกตัวอย่างไป เช่น ต้องการทราบถึงสีของเสื้อของเขาเนี่ย ก็ใส่คำศัพท์ที่แปลว่าเสื้อเข้าไปแทนคำว่า car ในรูปประโยคเมื่อกี้ค่ะ เช่น What color is your shirt? What color is your shirt? ก็จะแปลว่าเสื้อเชิ้ตของคุณเนี่ยสีอะไรแล้วเวลาตอบนะคะ เราก็ขึ้นประโยคเลยค่ะ ด้วยคำว่า it's it's ก็คือ it is it is นะคะ แล้วตามด้วยสีของสิ่งนั้นๆ เช่น it's white it's white แปลว่ามันสีขาวหรือว่า it's blue it's blue ก็แปลว่ามันสีฟ้า หรือว่ามันสีน้ำเงินเข้าใจแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือและต้องแม่นเนี่ยนะคะ ก็คือคำศัพท์ของสีต่างๆ นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราต้องการจะสอบถามเนี่ยเราทราบอยู่แล้ว ว่าคำตอบเนี่ยนะคะเป็นมากกว่า 1 สีนะคะ สีของสิ่งนั้นๆเนี่ยมีมากกว่า 1 สี รูปประโยคที่ใช้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ เช่น ถ้าออยต้องการถามว่า แอปเปิลมีสีอะไรบ้างสีของแอปเปิลมีสีอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ What color are the apples? What colors are the apples? เห็นความแตกต่างไหมคะ ก็คือว่าออยใช้ are แทน is นะคะ และอย่าลืมเติม s เข้าไปด้วยนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าออยพูดว่า What colors are the roses? What colors are the roses? นะคะ ก็จะแปลว่า ดอกกุหลาบเนี่ยมีสีอะไรบ้างคำศัพท์ในที่นี้ก็คือคำว่า rose นะคะ เติม s เข้าไป เพราะมีหลายดอกนะคะ ก็จะแปลว่าดอกกุหลาบ แล้วก็ใช้ r เพราะว่ามีหลายสี คือดอกกุหลาบเนี่ยนะคะ เราก็ทราบกันดีว่าจะมีสีอะไรบ้างคะ แดง เหลือง ขาวตัวอย่างเช่นนะคะ เช่น 3 สีนี้ ถ้าออยจะตอบว่ามีสีแดงเหลืองขาว ออยก็ตอบว่า They are red, yellow and white. They are red, yellow and white. คุณผู้ชมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆมากๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องกลับไปทบทวนนะคะ ก็คือคำศัพท์เรื่องสี แล้วก็การพูดว่ามันเป็นสีอ่อนหรือสีเข้ม เท่านั้นเองนะคะ ขอให้คุณผู้ชมได้สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นำไปใช้อย่างถูกต้องแม่นยำเราพบกับออยคราวหน้ากับ Zoom English นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องออย คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ฟังน้องออยนะคะมานำเสนอวิธีการเกี่ยวกับการถามสีสันต่างๆ แล้ว อย่าลืมจำไปใช้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับทางรายการของเรานะครับก็อยากสนับสนุนนะครับให้คุณผู้ชมเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เฉพาะในห้องเรียนครับแต่ภาษาอังกฤษสามารถเรียนนอกห้องเรียนก็ได้เหมือนกันครับอย่างเช่นการดูรายการ English for ASEAN นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับ ASEAN แล้วก็ได้ศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย และภาษาอังกฤษอยู่รอบๆตัวเรานะครับเวลาเราขับรถหรือเดินทางไปไหนเราก็คอยสังเกตป้ายคอยหยิบหนังสือมาอ่านเห็นชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยก็พูดคุยกับเขาได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับภาษาอังกฤษอยู่รอบๆตัวเราและการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบสนุกสนานนะครับก็คือดูรายการดีๆอย่างรายการนี้แล้วก็ฝึกนอกห้องเรียนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะในสมัยก่อนนะคะเราอาจจะเคยคิดในใจว่าเอ๊ะเราอยู่เมืองไทยเราก็พูดภาษาไทยกัน
อืม
เราจะฝึกภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรนะคะ
ครับ
ตอนนี้พันคิดว่าหลายๆ คนคงจะพอทราบจุดประสงค์แล้วนะคะว่าทำไมเราจึงต้องเร่งในการฝึกภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ แต่อย่าลืมนะครับภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับฝึกไปทุกๆวันแล้วคุณผู้ชมก็สามารถชำนาญเหมือนพวกเราได้เหมือนกันครับ
ค่ะกลับมาติดตามนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจภายในประเทศสมาชิก ASEAN และภาษาอังกฤษที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ใหม่นะคะในรายการ English for ASEAN รายการที่นำเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ